เกมสิบคำถามปริศนาท้าประลองปัญหาเชาว์หนึ่ง อำเภอสามโคกอยู่จังหวัดอะไร ช้อยมาครับ A อยุธยา B ปทุมธานี C อ่างทอง สิบวินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยอยู่จังหวัดปทุมธานี ข้อต่อไปครับ สอง อำเภออมก๋อยอยู่จังหวัดอะไร อมก๋อย A เชียงใหม่ B เชียงราย C เอ้ย C แม่ฮ่องสอน หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A เชียงใหม่ ข้อสาม อำเภอสมตุ๋ยอยู่จังหวัดอะไร A บุรีรัมย์ B สุรินทร์ C ศรีสะเกษ สิบวินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อสี่ศรีสะเกษ สี่ อำเภอควนโดนอยู่จังหวัดอะไร A สตูล B สงขลา C ยะลา สิบวินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A สตูลนะครับ อำเภอควนโดน ห้า อำเภอหนองฮีอยู่จังหวัดอะไร คำถามความรู้รอบตัวนะครับ A มหาสารคาม B กาฬสินธุ์ C ร้อยเอ็ด จับเวลาครับ อำเภอหนองฮีอยู่จังหวัดอะไร หมดเวลาเฉลยตอบข้อสี่ร้อยเอ็ด ข้อต่อไปครับหก ตำบลท้อแท้อยู่จังหวัดอะไร A พิษณุโลก B นครสวรรค์ C เพชรบูรณ์ จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A พิษณุโลกนะครับตำบลท้อแท้ ข้อต่อไปครับเจ็ดตำบลดงบังอยู่จังหวัดอะไร A ขอนแก่น B หนองบัวลำพู C ชัยภูมิ จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อสี่ชัยภูมินะครับ ข้อต่อไปครับข้อแปดตำบลหนองหินอยู่จังหวัดอะไร A หนองคาย B บึงกาฬ C เลย สิบวินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อสี่จังหวัดเลยนะครับตำบลหนองหิน ข้อเก้า ตำบลหนองเขียดอยู่จังหวัดอะไร ช้อยมาครับ A ขอนแก่น B เลย C ชัยภูมิ จับเวลาครับ หมดเวลาเฉลยตอบข้อ A ขอนแก่นนะครับหนองเขียด อยู่ขอนแก่น ข้อสุดท้ายข้อสิบ ตำบลอีหลำ อยู่จังหวัดอะไร A โคราช B ศรีสะเกษ C อุบลราชธานี จับเวลา หมดเวลาเฉลยตอบข้อ B ศรีสะเกษนะครับ